ปลาบูทองมีชั้นบนมีชั้นล่างมีด้านหน้า
ไอ้ยอย่าบังกล้อง
มีด้านหลังมีทุกทุกชั้น
อย่าบังกล้อง
ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ ชั้นห้า ชั้นหก ชั้นเจ็ด ชั้นแปด ชั้นเก้า ชั้นสิบปากกระเป๋ายิงฉุบ ฉุบ น้องแพ้
แล้วจิ้มยังไงอ่ะ
จิ้มเอานิ้วไหนจิ้มก็ได้
ให้กุ๊กไก่กุ๊กไก่ชนะ
อ่ะแล้วก็เป่าใหม่ยิงฉุบชนะ
อ่า
อ่า แล้วก็จิ้มนิ้วไหน
นิ้วนิ้วชี้
ผิด
นิ้ว
บ้องแงงน้องมุกทำไมโง่จังบอกทางเขาใช้นิ้วนี้ มดแดงมดดำมดเขียว
เอาไว้เขียว
มดเขียว
โอ้โอ้
กะตีให้มันเขียวไอ้จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดนี่เออไม่คมเย็ด นี่แล้วก็กันไกรขายผ้าไหมขายหนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบขายผ้าไหมขายกันไกร
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งก่อนเตรียมตัว
กันไกรขายผ้าไหม
ไก่ไข่ผ้าไหม
ก่อน
กันไกร
ไข่หนึ่งใบสองบาท
ขายเออขายผ้าไหม
ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมสองบาท
ขายหนึ่งใบ สองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบขายผ้าไหมขายกันไกร